สามคันตรงนี้ Vios รุ่น High ครับสามแปดหนึ่งแปด Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดครับ นี่ครับ Vios รุ่น High ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High ฮะสอง สองหนึ่งศูนย์สามมาทะเบียนตามนี้นะครับ จอดเรียงกัน สาม คันแบบนี้เลย นี่ Vios รุ่น High มีเพียบๆที่ว่าหายาก วันนี้ที่ประยนต์มีให้ดูหลายคันเลยนะครับ ในช่วงวันหยุดสงกรานต์นี้นะครับ ถึงวันที่ สิบห้า นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษให้บอกใบ้ๆแล้วกันว่าเป็นของแถมนะฮะมูลค่าหลายพันนะครับมาเลือกเองได้ต้องพูดแบบนี้นะครับเลือกเองได้จะเอาอะไรเลือกเองได้มูลค่าหลายพันนะครับถ้าคุณคิดจะซื้อรถอยู่แล้วนะครับและดูคลิปนี้อยู่นะครับแนะนำนะครับให้ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับจะได้ไม่พลาดของแถมและโปรโมชั่นสงกรานต์นี้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจรถยนต์มือสองนะครับทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะฮะอยู่กันกับผมนะครับบิววีออสมือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มี Update Stock นะครับในช่วงวันหยุดสงกรานต์ให้พี่ๆได้รับชมกันนะฮะเรากำลังอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขาใหญ่นะกรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบสี่เป็นวันสงกรานต์นะครับพอดีว่าผมไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ออกต่างจังหวัดและไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนวันว่างๆเย็นๆนะครับมาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไปไหนเหมือนกันนะและได้ดูคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆให้ด้วยนะครับระหว่างช่วงสงกรานต์นี้นะครับเผื่อว่าใครดูคลิปนี้และสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับแจ้งมาได้เลยนะพร้อมกับว่าถ้าจองนะครับในวันที่ในวันสงกรานต์นี้นะครับก่อนวันที่สิบห้านะฮะได้โปรโมชั่นพิเศษไปด้วยนะมีเวลาให้ตัดสินใจนะครับมีเวลาให้ตัดสินใจโปรโมชั่นพิเศษเป็นอะไรนะครับทักมาได้เลยโทรมาได้เลยนะครับบอกเลยว่าจุใจแน่นอนนะครับโปรโมชั่นพิเศษวันสงกรานต์นะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้างคลิปนี้วันนี้มาดูกันคร่าวๆเหมือนเดิมนะครับอัปเดตกันในเรื่องของ Vios Yaris นะครับหรือว่าจะเป็น Altis บ้างก็มีนะเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดู Altis ก่อนแล้วกัน Altis เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เจาะให้นะครับเพราะว่าช่องนี้เป็นช่อง Vios เนาะเผื่อใครดูสนใจ Altis เนี่ยก็มีมากมายหลายสิบคันนะครับจริงๆแล้ว Altis นะครับเพชรยนต์เนี่ยเป็นรถรุ่นที่เรียกว่าขายดีที่สุดของเพชรยนต์ดีกว่านะฮะเดือนหนึ่งเนี่ยขายถึง หกสิบถึงร้อย คันเลยนะเดือนเดือนหนึ่งที่ออกไปนะเนี่ยจะมีหลายโฉมเลยนะเริ่มตั้งแต่ โฉมนะฮะ ปี สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะจะเป็นโฉมนี้กระจังหน้าสามเส้นนะฮะตัวนี้เป็นตัว S Sport นะครับแล้วก็จะเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด ทั้งหลายส่วนมากจะเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบแปด นะฮะหรือถ้าเป็นพวก S Sport นะฮะหรือ S Sport Option ก็มีเหมือนกันนะครับพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่สนใจ Altis เนี่ยนะครับสามารถติดต่อผมได้เลยนะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับมีให้ดูหลายคันนะเรื่องราคาก็อยู่ประมาณแล้วแต่นะไม่น้อยๆนะครับก็สักประมาณ สี่แสน ต้นๆนะครับ สี่แสนสองหมื่น สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเกิดว่าไม่เยอะหน่อยนะราคาก็ถูกไปนะ สามแสน กว่าบาทมีไหมมีเหมือนกันนะ สามแสน ปลายๆนะครับสำหรับ Altis มีเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูโซนนี้กันหน่อยนะเป็นโซนในกลุ่มของ Eco Car นะครับช่องนี้เป็นช่อง Vios นะฮะ Vios Yaris นะครับขออนุญาตโฟกัสในเรื่องของ Vios Yaris นะครับแล้วก็ Eco Car หลายๆอย่างนะที่จอดจอดอยู่ในโซนสาขาใหญ่นะครับตรงนี้เผื่อใครสนใจวันไหนเนี่ยเข้ามาได้นะผมไม่ได้ไปไหนนะครับวันที่สิบห้าสามารถเข้ามาดูรถได้เช่นเดียวกันนะครับก็ติดต่อมาได้เลยเผื่ออยากดูรถตัวจริงนะครับอย่างเริ่มต้นที่คันแรกนะครับคันนี้ Vios นะครับแต่ผมจะไม่พูดถึงเยอะแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นปีสิบเจ็ดคันนี้นะครับสี่ศูนย์ศูนย์สามนะฮะเผื่อใครอยากได้ปีสิบเจ็ดราคาถูกๆได้เหมือนกันนะคันนี้รู้สึกจะ สามแสน ต้นๆ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมฮะผ่อนเริ่มต้นก็อยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทสำหรับคันนี้นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบเจ็ดนะครับเผื่อใครสนใจอยากได้รถผ่อนไม่แรงไม่แพงและ Vios เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดถึกทนอยู่แล้วแนะนำเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับถัดมาด้านนี้ดีกว่านะตัวท็อปเลยนะฮะเห็นหน้านี่รู้เลยจำเลขทะเบียนได้แล้วดูล้อแม็กคุณผู้ชมฮะคันนี้ยังอยู่นะครับเพราะว่า ต้องบอกว่ามันเป็น signature และเฉพาะกลุ่มจริงๆสำหรับ Vios ตัวท็อปสุดนะครับล้อแม็กลายใบพัดสวยๆแบบนี้ที่สำคัญคันนี้ไมล์มันน้อยนะฮะคันนี้ไมล์ เจ็ดหมื่น จริงๆผมรีวิวคันนี้นะผมรีวิวลงช่องแยกเดี่ยวไว้แล้วนะครับว่าไมล์ เจ็ดหมื่น นะรายละเอียดตัวรถเนี่ยผมแงะให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับเดิมแท้แน่นอนไมล์แท้แน่นอนเป็นรถหน่วยงานนะครับรถ Vios Yaris หรือว่าอ่า Altis เนี่ยหลายๆคันของเรานะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับข้อดีของรถหน่วยงานคือ เข้าสู่ทุกระยะตั้งแต่หมื่นโลแรกนะฮะไม่มีการชนะพลิกคว่ำจมน้ำเราเป็นรถเกรด A นะครับประวัติศูนย์เช็คตรวจสอบได้แทบทุกคันเลยนะที่เป็น Vios Altis นะครับ Yaris ก็จะมีบ้างปะปลายนะแต่ Yaris ส่วนมากจะเป็นรถบ้านซะมากกว่าถ้าเป็นตัวท็อปๆนะครับเพราะหน่วยงานไม่ค่อยใช้ตัวท็อปกันแต่อย่างคันนี้ Vios ข้างหน้าเราเนี่ยไม่ เจ็ดหมื่นสี่แสนเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย นะก็เป็นรถหน่วยงานนะครับปลดระวางมาข้อดีคือเข้าสู่ทุกระยะนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนอยู่ หกพันเก้าร้อย นะสบายๆนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนนะทักมาได้เลยถัดมาอีกหนึ่งคัน Vios นะครับไปดูด้านหลังก่อนแล้วกันนะด้านหลังสองคันนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันผมแจ้งไปให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วเหมือนกันนะฮะสองคันด้านซ้ายด้านขวาเป็น Yaris นะครับนี่ Yaris นะฝั่งซ้ายนะครับ two-tone นะฮะสีขาวมุกนะครับหลังคา black top นะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เป็น หนึ่งจุดสอง Sport Premium นะครับหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะไมล์ สองหมื่น คันนี้ปี ยี่สิบสอง นะฮะปี ยี่สิบสอง ตัวท็อปสุดนะครับ Sport Premium ตัวท็อปสุดจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแบบนี้นะฮะไอโลโก้ตัวนี้นะจะเป็นโลโก้เซ็นเซอร์กะระยะแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับเวลามีรถแบบเบรกกระทันหันอะไรพวกนี้นะก็จะแจ้งเตือนให้เราได้รับทราบสำหรับตัวท็อปสุดนะครับด้านในจะมีเรดาร์ที่เป็นเป็น lane sensor นะที่ปัดน้ำฝนเวลาเซ็นเซอร์จับตรวจจับน้ำฝนอย่างเงี้ยก็ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับมีแจ้งเตือนเอาออกนอกเลนมีให้ครบเลยนะครับก็ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะจะประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆก็ถือว่าสวยๆเลยถ้าด้านขวานี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับเป็น Yaris เหมือนกันตัวแฮชแบ็กนะฮะทั้งคู่เลยเป็นแฮชแบ็กนะตัวนี้เป็นตัวรองท็อปตัวนี้ตัวท็อปตัวซ้ายมือด้านขวาเป็นตัวท็อปไมล์ ห้าพัน คุณผู้ชมตัวสปอร์ตนะครับปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะไมล์ ห้าพัน คันนี้ผมก็แยกเดี่ยวไว้ให้แล้วและไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้คุณผู้ชมฮะไมล์แท้เพราะว่าผมเช็คประวัติศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสบายใจได้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย อ่า เจ็ดพันห้าร้อย นะครับคันนี้ สวยๆเหมือนกัน ไมล์ห้าพัน เผื่อใครอยากได้รถสวยๆไปใช้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Yaris นะครับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport อ่าขออภัยตัวนี้เป็น S Plus ตัวท็อปเหมือนกันนะ เป็นตัว S Plus นะครับ ตัวท็อปรุ่นปีอ่าปี สิบแปด สิบเก้า เนี่ยจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ ส่วนตัวท็อปท็อปทั้งหลายเนี่ยของรุ่นปี ยี่สิบ ขึ้นไปนะฮะจะเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี แบบนี้ เห็นไหมฮะก็แตกต่าง นี่คือข้อแตกต่างเล็กน้อยนะฮะอันนี้ก็ท็อปเหมือนกันนะนี่ก็ท็อปเหมือนกันแต่เป็นท็อปปี สิบเก้านะฮะเป็นสีดำนะครับ S Plus ไมล์หกหมื่นได้มั้งคุณผู้ชมคันนี้ นี่นี่นี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันโอ้โหคันนี้ถูกเลยนะ ผ่อนอยู่อ่าหกพัน หกพันสาม ประมาณนี้นะครับ ผ่อน หกพันสาม สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์หกหมื่นตัว S Plus ตัวท็อปสุดนะสำหรับ Yaris Ativ นะครับคันนี้สวยๆ งามๆนะครับ Vios ด้านหลังนะคันนี้รู้สึกจะติดจองไปแล้วหรือเปล่าตัวมิดนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า มิดตัวรองท็อปนะทะเบียนตามนี้ สองหนึ่งเจ็ดห้า ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ก็ผ่อนเท่าๆกันนะเท่าๆกันกับ สอง คันนี้นะประมาณหก หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้แรงอะไรนะครับด้านนี้นะ หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดเหมือนกัน สี่ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ Vios เหมือนกันนะครับพี่ๆท่านไหนที่หา Vios ไว้ใช้นะในกลุ่มรถที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องยนต์ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะจำเป็นพวก Vios Yaris หรือว่ารูปแบรนด์รองอื่นๆเนี่ยก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิป สามแสนหกหมื่นห้าพัน มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพัน โลนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะฮะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันสองร้อย กว่าบาทสำหรับรุ่นมิดทั้งหลายนะครับงดงามเลยเรียกว่าเพียงพอไหมสำหรับสำหรับการใช้งานรุ่นมิดเพียงพอนะคุณผู้ชมฮะเพียงพอกับการใช้งานนะรุ่นมิดนะครับมีจอทัชสกรีนนะฮะมีกล้องถอยให้มี L Auto ให้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วส่องสว่างสวยๆเลยนะถ้าเปรียบเทียบกันกับด้านซ้ายมือเนี่ยนะด้านซ้ายมือรู้สึกกระจังหน้าแบบนี้เป็นรุ่น J แน่นอนนะครับกระจังหน้าสีมันจะแตกต่างกันแตกต่างกันเห็นไหมฮะด้านขวาจะเป็นเงาเงาด้านซ้ายจะเป็นสีดำด้านๆตัวนี้จะเป็นรุ่น J นะครับข้อมูลผมไม่มีคันนี้ผมขอข้ามมันแล้วกันรุ่น J ขอดูตัวท็อปดีกว่าเพราะราคามันต่างกันไม่มากมายเท่าไหร่นะครับรุ่นท็อปแบบนี้รุ่นรองท็อปแบบนี้น่าสนใจมากกว่ากันนะครับก็ใครสนใจนะคันไหนรุ่นไหนยังไงแนะนำได้ผมแนะนำได้ให้คำปรึกษาได้นะครับเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิปเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะใครจองนะครับระหว่างสงกรานต์นี้นะครับมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับต้องแจ้งแบบนี้ใครสนใจรุ่นไหนช่วงนี้รีบเลยนะครับมีให้ดูหลายคัน Suzuki Ciaz นะครับเดี๋ยวไปดูราคากันนิดนึงเผื่อใครสนใจนะ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง Ciaz นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมครับปี สิบเจ็ด นะฮะมาอยู่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน Suzuki Ciaz สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ในฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณอ่า ห้าพัน กว่าบาทเองคุณผู้ชม ห้าพัน ต้นๆเองเผื่อๆจะติด สี่พัน ปลายด้วยซ้ำ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยนะ Ciaz ก็น่าสนใจเผื่อใครงบน้อยๆนะครับขอเป็นพนักงานบริษัทนะฮะพนักงานบริษัทสลิปเงินเดือนมีประกันสังคมจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยอาชีพอื่นๆจัดได้ไหมจัดได้เหมือนกันนะก็ว่ากันไปตามเครดิตว่ากันไปตามเงื่อนไขเอกสารที่คุณมีนะครับปรึกษากันก่อนได้ไม่ว่ากันเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับฝั่งนี้นะฮะทะเบียน หนึ่งเจ็ดห้าสาม นะครับเป็น Vios นะครับตัวเห็บหมาหรือ Gen สองเนี่ยนะฮะ ราคาเดี๋ยวผมขอดูหน้าสคบนิดนึง สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ปีสอง หนึ่งจุดห้า รุ่น J ฮะ ไมล์แสนสี่พันนะครับถือว่าไมล์น้อยเป็น Gen สองที่ไมล์น้อยเลย Gen สองรถรถ สิบ อาร์ ปี สิบสองเนี่ยผ่านมาแล้วสิบสอง ปีคุณผู้ชมแต่ใช้งานมาที่ หนึ่งแสนสี่พัน โลถือว่าคุ้มเลยนะครับเผื่อใครงบน้อยนะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ซื้อสดได้ราคานี้ให้ได้ไหมซื้อสดปกติต้องแจ้งกันไปตามตรงนะว่ารถทุกคันเนี่ยมันมีแวต นะครับรถที่เป็นรถบริษัทขายในบริษัทแบบนี้นะครับใหญ่โตแบบนี้นะฮะมันจะมีแวตคุณผู้ชมเหมือนเราซื้อของเซเว่นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับก็ติดต่อมาแล้วกันใครจะซื้อสดอะไรยังไงนะครับไม่มีปัญหาตรงนี้นะด้านหลังนะ Vios เหมือนกัน Gen สามนะแต่เป็นตัวโฉมก่อนไม่ได้เช้งแต่งแต่งมารอบคันเลยนะครับชุดแต่งรอบคันเลย หนึ่งจุดห้า รุ่น E ฮะปีสิบปีสิบสี่คันนี้นะน่าจะเป็นปีสิบสี่ อ่ะปีสิบสี่นะครับไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น โลคุณผู้ชมฮะราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะเพราะว่ารถปีลึกเนี่ยดอกเบี้ยมันจะค่อนข้างแพงกว่ารถปีสูงๆนะครับจริงๆลูกค้าผมหลายท่านนะ ติดต่อมาเนี่ยผมมาหาพวกปีเก่าๆโฉมเก่าๆเนี่ยผมก็ชงไปคุยไปในเรื่องของปีใหม่ๆหมดแหละคุณผู้ชมเพราะว่า ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผมมองว่าไปซื้อปีใหม่ๆในราคา สามแสน กลางๆอ่ะมันผ่อนคุ้มกว่ามันต่างกันไม่กี่ร้อยเองคุณผู้ชมบางทีต่างกันสอง สาม อ่า สามร้อย สี่ร้อยอย่างเงี้ยเราขยับสามร้อย สี่ร้อยตรงเนี้ยไปเอารถปีใหม่ดีกว่าไหมนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ที่ผมเสนอลูกค้าหลายๆท่านไปนะครับก็เอาไปพิจารณากันแต่บางคนมองว่าสามร้อย สี่ร้อยมันก็เยอะสำหรับเขานะครับเพราะฉะนั้นโอเคตัวนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่เพราะว่ามันก็ทนนะครับให้พูดกันตามเรื่องนะ Honda City ฮะคุณผู้ชมสีขาวนะคันนี้รู้สึกจะไมล์น้อยเลยไมล์ สี่หมื่น นะครับเนี่ย สี่แสนสามหมื่น ลดและเหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับปี สิบแปด ไมล์ สี่หมื่นหกพัน หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับ Honda City นะฮะผ่อนก็อยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน นะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน แต่ได้ไมล์ สี่หมื่น ไปใช้ก็เรียกว่าสภาพสดๆอ่าสดๆเลยนะฮะก็ได้โฉมนี้ไปเอาไปลงแม็กลงอะไรหน่อยก็แจ่มเลยนะครับสำหรับ Honda City ก็อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานเหมือนกันพอๆกันกับ Vios เลยนะแต่เรื่อง maintenance เนี่ย Vios จะค่อนข้าง maintenance ง่ายกว่านะครับและหลังนะฮะ นิสสัน Almera นะครับ Almera ก็น่าสนใจนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เหมือนกันนะครับเรียกว่าประหยัดน้ำมันเอาเรื่องและถูกด้วยดูคนนี้ปี สิบสาม นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมไมล์อยู่แสนแปดนะคันนี้รู้สึกจะเป็นรถ turn แล้วแบบไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะข้อมูลเพราะว่าปกติไม่ค่อยขายนิสสันวันนี้ได้เดินมารีวิวให้ดูก็ลองดูกันไปนะครับนิสสัน Almera ราคาถูกก็มีให้เหมือนกันนะครับถัดมาด้านนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกสามคันข้างหลังสามคันข้างหลังนี่ Vios ตัว High จอดเรียงเลยคุณผู้ชมอดใจรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไล่ตรงนี้ให้หมดก่อนนะครับด้านหน้านะครับนี่ Mazda สองฮะคุณผู้ชมเป็นตัวซีดานนะครับไม่ไม่ใช่ตัวแฮชแบ็กนะรู้สึกคันนี้จะเป็น หนึ่งจุดสาม ซี นะอ๋ออ่ะเป็น หนึ่งจุดสาม ซี เดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลหน่อย อ่ะส่องมาให้ดูพร้อมกันเลยนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมนะครับปี ยี่สิบเอ็ด นะฮะเลขไมล์อยู่ที่เดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ฮะเป็น หนึ่งจุดสาม เอส นะครับเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส สีแดงยังว่างอยู่คันนี้เผื่อใครสนใจ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ สองหมื่น นะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับ Mazda สอง เมื่อเดือนที่แล้วผมขายคุณเบลไปนะเป็นตัวท็อปสุดเลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน คุณเบลก็ซื้อซื้อรถโดยใช้บัตรประชาชนแค่ใบเดียวเองคุณเบลเครดิตดีนะครับเอาบัตรประชาชนมายื่นใบเดียวรับรถกลับบ้านไปเลยนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ได้เป็นตัว เอส พี ไปตัวท็อปสุดสีแดงแบบนี้แหละสวยๆจริงๆแล้วต้องบอกว่าสีแดงของ Mazda เนี่ยสวยมากเลยนะให้เปรียบเทียบกันระหว่างสีแดงของ Toyota คุณผู้ชมดูเห็นไหมฮะสีแดง Toyota คันนี้เป็น Yaris ตัว Hatchback นะฮะตัวมิด หนึ่งจุดสอง มิดสวยเหมือนกันคันนี้เดี๋ยวพาไปดูแต่เปรียบเทียบกันกับสีแดงของ Mazda นะส่วนตัวผมมองว่าสีแดง Mazda คือสวยจัดเลยนะครับทำไมรุ่นอื่นเขาไม่เอาแดง Mazda ไปทำก็ไม่รู้นะแดงมันเงามันแบบกอสเหลือเกินนะครับสวยๆนะฮะถัดมาด้านข้างนะฮะ Yaris นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับน่าจะเป็นโฉมปีสิบเจ็ดนะไฟหน้ายังเป็นฮาโลเจนอยู่ หนึ่งจุดห้า อ่า หนึ่งจุดสอง รุ่น E แน่นอนคันนี้นะครับถ้าดูไม่ผิดนะฮะตามประสบการณ์นะครับนี่เลย หนึ่งจุดสอง รุ่น E ฮะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมถูกเลยนะครับฟรีดาวมันจะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย เองนะไมล์สองอ่าไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพัน ปีสิบเจ็ดนะครับไมล์เก้าหมื่นเจ็ดพัน ฟรีดาวก็จะผ่อนอยู่ประมาณนั้นคุณผู้ชม ห้า ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย อยู่ประมาณนี้สำหรับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาที่ถูกและได้รถใหม่ไม่ถึงแสนนะได้ไปสิบเจ็ดไปขับเผื่อใครหารถใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ Yaris Ativ นะเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ในเรื่องของระบบความปลอดภัย Airbag มีเจ็ดใบนะครับ Airbag มีเจ็ดใบและประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรตามสเปคเดิมโรงงานเนี่ยให้มาเท่านี้เลยนะครับแต่วิ่งจริงๆแล้วก็ลดทอนกันไปนะตามตามสภาพท้องถนนนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันที่ถูกได้เป็นสีเทาดำค่อนข้างจะเป็นสีที่หายากและไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่สีเทาดำนะครับด้านหลังเป็น Honda City ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะมันเป็นปี สิบสอง สิบสาม แล้วมันลึกไปแล้วนะครับถัดมาด้านนี้สีแดงแรงฤทธิ์แบบนี้นะครับหน้าตาหล่อๆนะดูผิวพรรณคันนี้ผมก็เคยลงช่องไปแล้วหนึ่ง หนึ่งคลิปนะเป็นแยกเดี่ยวไปนะครับเป็น Yaris หนึ่งจุดสอง มิดปี ยี่สิบ นะครับชุดแต่งรอบคันนะครับชุดแต่งของ Sporty รอบคันเลยคันนี้หล่อมากนะฮะไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กว่านะฮะ สามหมื่นสามพัน โลคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดูชุดแต่งเขาฮะรอบคันเลยครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย คันนี้นะครับผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย สวยๆเลยดูชุดแต่งด้านหลัง นะครับใครหา Yaris ตัวแฮชแบ็กแบบแต่งครบนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมผ่อนอย่างเดียวไม่แค่ สามหมื่น คุณผู้ชมโคตรคุ้มกันนี้นะฮะผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย สวยๆเลยนะครับได้หล่อได้ชุดแต่งรอบคันมาอยู่ สามหมื่น งามๆแบบนี้ก็ทักมาได้เหมือนกันเบอร์โทรแจ้งไว้ให้หน้าคลิปถัดมาด้านนี้เป็น Yaris Ativ ตัว G ด้านหลังติดไว้นะฮะนี่ครีบปลาฉลามรู้สึกจะติดมาเพิ่มเติมนะปกติไม่มีนะครับรู้สึกจะติดมาเพิ่มเติมคันนี้ อ่านี่สวยๆนะครับสีขาวนะครับสีขาวสวยๆแบบนี้ก็เป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจนะใครสนใจตัว Yaris นะฮะ หนึ่งจุดสอง รุ่น G นะครับคันนี้เป็นปี สิบเจ็ด สิบแปดนี่แหละคุณผู้ชมนะหน้านี้นะครับปี สิบเจ็ด นะครับ ไมล์เจ็ดหมื่น สามแสนสองหมื่น โอ้ถูกด้วยคุณผู้ชม ได้รุ่นท็อปนะรุ่น G นะจริงๆมันจะมี G พัทอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับแล้วก็ G แล้วก็ S พัทนะก็ถือว่า G เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นน้องๆท็อปแล้วก็ว่าได้นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วมีจอให้มีอะไรให้แล้วนะครับตรงนี้ก็ปี สิบเจ็ด นะครับ Air Auto ด้วยนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น นี่ก็คุ้มเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ เนี่ยทะเบียนนี้เลยนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน นี่ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย เอ้ยขออภัย ห้าพันแปดร้อย นะครับผ่อนไม่แรงด้วยนะสี่ สี่ศูนย์เจ็ดสอง ทะเบียนตามนี้เผื่อใครสนใจ Yaris นะครับน่าสนใจไปอีกหนึ่งคันนะฮะก็ได้เลยติดต่อมาได้ด้านหลังนี่คันนี้ไฮไลท์สุดๆเลยนะราคาถูกๆผมบอกเลยคันนี้นะครับแบ่งปันสุดๆ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม Yaris Hatchback นะครับดูนะฮะคันนี้เป็นรถ turn ลูกค้าผมเอามา turn เองนะครับพี่พิเชษนะครับพี่พิเชษเอามา turn Vios ตัว Mid ไปนะครับพี่พิเชษบอกขอขับแรงๆหน่อยนะตัว หนึ่งจุดสอง พี่พิเชษแต่งมาครบเลยและทำมาให้พร้อมหมดเลยตัวนี้เป็นรุ่น E นะคุณผู้ชมถามว่ามันทำไมถึงถูกนะมันเป็นรุ่น E แล้วมันเป็นรถ turn นะครับนี่ สองแสนเก้าหมื่น พี่พิเชษจัดไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้จัดล้อแม็กมาให้จัดชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันแบบนี้โคตรหล่อในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และพี่พิเชษใช้งานมาแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะเข้าศูนย์ตลอดเลยผมไปเช็คศูนย์มาเรียบร้อยแล้วพี่พิเชษดูแลรถดีนะครับจริงๆแล้วใครดูคลิปนี้อยู่แล้วชอบคันนี้นะผมก็ต้องบอกว่าขออภัยด้วยนะครับต้องบอกว่าขออภัยด้วยตอนตอนนี้นะฮะคันนี้นะครับ ติดจองลูกค้าผมไปเรียบร้อยแล้วจัดไฟแนนซ์รอรออนุมัติแล้วนะครับอันนี้ก็มาให้ดูเรียกน้ำย่อยกันไว้นิดนึงนะครับเผื่อใครชอบนะเรียกเรียกน้ำย่อยนิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยจะขายสามคันนี้นี่ เหยียบมาทางนี้เป็นโซนช่างนะเหยียบมานี่สามคันตรงนี้ Vios รุ่น High ครับสามแปดหนึ่งแปด Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดครับนี่ครับ Vios รุ่น High ครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น High ฮะสอง สองหนึ่งศูนย์สามมาทะเบียนตามนี้นะครับจอดเรียงกันสามคันแบบนี้เลยนี่ Vios รุ่น High มีเพียบๆที่ว่าหายากวันนี้ที่ประยนต์มีให้ดูหลายคันเลยนะครับหลายเลขไมล์หลายราคานะครับติดต่อมาได้นะครับสวยๆทั้งนั้นตรงนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเลขไมล์มันจะอยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับสามคันทั้งหมดเนี่ย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ หกพันเจ็ดร้อย บาทสามคันนี้ผ่อนเริ่มต้นได้รุ่นท็อปไปใช้นะครับก็สวยๆงามๆแบบนี้นะฮะสี่ห้าแปดสี่นะสองหนึ่งศูนย์สามนะครับ Vios รุ่น High ทั้งนั้นเลยพี่ๆท่านไหนที่สนใจ Vios ตัวท็อปตัว High อยู่นะครับแนะนำติดต่อมาได้นะดูความ งดงามของ Vios รุ่น High นะครับติดตรงติดเสาบ้างต้องขออภัยนะครับอันนี้ก็คืออัปเดตเบื้องต้นให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะแล้ว อ่า โปรโมชั่นช่วงสงกรานต์นะครับก็มีให้เหมือนกันนะพี่ๆท่านไหนที่จองกับผมนะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะเบอร์โทรผมแจ้งไว้ให้หน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ในช่วงวันหยุดสงกรานต์นี้นะครับถึงวันที่ สิบห้า นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษให้บอกใบ้ๆแล้วกันว่าเป็นของแถมนะฮะมูลค่าหลายพันนะครับมาเลือกเองได้ต้องพูดแบบนี้นะครับเลือกเองได้จะเอาอะไรเลือกเองได้มูลค่าหลายพันนะครับถ้าคุณคิดจะซื้อรถอยู่แล้วนะครับและดูคลิปนี้อยู่นะครับแนะนำนะครับให้ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับจะได้ไม่พลาดของแถมและโปรโมชั่นสงกรานต์นี้นะครับเพียงแค่จองก็ได้แล้วนะครับจะมาดูรถหลังสงกรานต์ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้จำเป็นว่าคุณต้องมาออกรถช่วงสงกรานต์เลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ใครสนใจรถรุ่นไหนคันไหนแนะนำ ติดต่อผมได้เลยนะครับบิวเพชรยนต์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวให้ดูนะเอาคันนี้ก่อนคันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับติดตามไว้ใครอยากดูรุ่นมิดแบบละเอียดนะครับผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะครับใครอยากดูรุ่นมิดผ่อน หกพันสองร้อย ตัวรองท็อปเบาะหนังทรงสปอร์ตสวยๆจอทัชสกรีนกล้องถอยมีให้ครบติดตามไว้พรุ่งนี้ดูคลิปนี้กันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ